เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมาทำปาร์ตี้ไก่ทอดกันนะครับผมที่เพื่อนเห็นตรงนี้นี่คือบอนชอนนะครับผมวันนี้เป็น feel แบบปาร์ตี้ไก่ทอดบอนชอนเหมานะครับผมบอนชอนมาเยอะมากเพื่อนครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมบอนชอนเขาออกไก่รสใหม่นะครับผมคือรสฮันนี่โคชูจังนะครับผมแค่ชื่อฟังก็น่าสนใจแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนสามารถสั่งไก่ทอดส่วนไหนก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบอกน่องสะโพกปีกข้อไก่หนังไก่นะครับผมเขามีรสฮันนี่โคชูจังเดี๋ยวเราไปทำการจัดจานนะครับผมจัดอาหารให้สวยงามนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับผมว่าแบบเอ๊ะไก่รสฮันนี่โคชูจังหน้าตาจะเป็นไงฉ่ำขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปจัดจานแล้วเดี๋ยวกลับมากินกันเลยนะครับ ดังนั้นแทมาแล้วครับผมที่เพื่อนเห็นอยู่ข้างหน้านะครับผมตอนนี้บอนชอนออกรสชาติใหม่นะครับผมเป็นไก่รสชาติใหม่ก็คือฮันนี่โคชูจังนั่นเองนะครับผมนี่คือโคชูจังนะครับผมเป็นซอสพริกเผ็ดเกาหลีนะครับผสมกับฮันนี่นะครับผมหรือว่าน้ำผึ้งนะเดี๋ยวจะไปดูรสชาติเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ทางร้านเขาให้แปรงมาด้วยนะครับผมแปรงเอาไว้แบบทาไก่นะครับผมแบบเพิ่มความฉ่ำสายเผ็ดสายหวานนะเพื่อนนะเพื่อนชอบแบบไหนนะครับผมชอบมากขนาดไหนก็ทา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 ตามใจชอบได้เลยนะครับตัวฮันนี่โคชูจังนะครับผมเพื่อนจะเลือกกินกับไก่ทอดส่วนไหนก็ได้ครับน่องไก่ปีกสะโพกหรือว่าปลาหรือจะเป็นข้อไก่ทอดหนังไก่ทอดได้หมดเลยนะครับผมจะสั่งเป็นขนาดไหนก็ได้นะครับของของเมนูไก่อะไรก็ได้ครับแค่บอกทางร้านว่าแบบเอ้ยแบบอยากกินรสฮันนี่โคชูจังนะครับผมทางร้านเขาจัดให้เลยนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับสามารถไปลองกันได้เลยนะครับผมที่บอนชอนทั่วประเทศนะครับผมหรือว่าจะไปนั่งกินที่ร้านหรือจะสั่ง Delivery มากินฉ่ำๆแบบโดนที่บ้านอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับบอนชอนนะครับผมรสชาติใหม่ฮันนี่โคชูจังนะครับหรือจะสั่งเมนูอื่นก็ได้ครับผมอย่างวันนี้โดมมีสไปซี่จับเชนะครับผมกับซุปกิมจิด้วยนะครับผมมีข้าวมีข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็มีแปรงที่ทางร้านมาให้ด้วยนะเรียกได้ว่าวันนี้แบบโอ้ยฉ่ำแน่นอนนะครับผมฉ่ำมงแบบตาชทุกคำนะครับผมเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าพูดมาเยอะแล้วเพื่อนบางคนบอกกินสักทีสิยังไงเดี๋ยวดมทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเพื่อนไหนสนใจไปดูรายละเอียดกันได้นะครับผมไปสอบถามไปหาลองไปตามกันได้เลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวจะดูกันซิว่าฮันนี่โคชูจังจะเป็นยังไงเนาะตัวนี้นะครับผมเราแกะซอสเขาออกมาก่อน นี่ครับนี่คือซอสฮันนี่โคชูจังนะครับผมเป็นรสชาติใหม่เนาะต่อไปเราเอาแปรงที่ทางร้านให้มานะครับผมปาดเข้าไป อะไรยังอ่ะเออเราก็แบบ มีความเอ้ยสนุกสนานนะเพื่อนนะ นี่ครับใช้มือนะครับผมล้างมาเรียบร้อย ว้าว อืม อืมตัวซอสฮันนี่โคชูจังนะครับผมเขาจะมีความแบบเผ็ดมานิดๆเป็นแบบซอสพริกเผ็ดของเกาหลีนะครับผมแล้วก็มีความแบบน้ำผึ้งอ่ะเพื่อนๆจะมีกลิ่นน้ำผึ้งฮันนี่โคชูจังอ่ะกลิ่นฮันนี่นะครับผมน้ำผึ้งตามเข้าไปเป็นแบบหวานๆกลิ่นหวานๆความหอมหวานเข้าไปด้วยอ่ะซอสเขาจะมีความแบบเนื้อเนียนนะครับผมแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะ บอนชอนทำมาดีมากเลยนะครับผมอันนี้นะ ชอบฉ่ำมากทามาก อืม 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 อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะอันนี้สะโพกนะครับผม อืม อืมกินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยเนาะ ข้าวเหนียวก่อนเนาะปั้นข้าวเหนียวแล้วร้อนตามเข้าไปเลยครับ อืมมีซุปกิมจิด้วยนะครับ อร่อยจัง ต่อไปมาลองส่วนปีกกันนะครับผม ทาเข้าไปนะเพื่อนนะสนุกจังเลยอ่ะ บอนชอนอาหารเขาอร่อยนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรานะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศมากินสไปซี่จับเชนิดนึงนะครับผมแบบเส้นแบบวุ้นเส้นเกาหลีผัดจะเผ็ดๆนะครับผมจะแบบฉ่ำเลยนะครับผม แล้วก็มีไข่ดาวโปะด้วย นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูโปรดเหมือนกันครับ อืม อร่อยมาก ไข่ดาวคำโตๆครับ ต่อไปเรามาลองกินอันนี้เป็นปลานะครับผม ใส่รสฮันนี่โคชูจังเข้าไปครับ ปาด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  อืม ปลาอร่อย เขาจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับผมปลาจะเนื้อไม่คาวเลยครับแล้วก็ฉ่ำเลยนะครับ อืม ข้าวเหนียวจุ่มซุปกิมจิ อืม หรือเพื่อนคนไหนอยากกินแบบรสชาติแบบที่เขาทำมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ราดซอสของเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผมบอนชอนเนาะ อืม อืม อร่อยคนละแบบแบบแต่ดมว่าราดซอสฮันนี่โคชูจังอ่ะจะทำให้ฉ่ำแต่ไม่ราดก็ฉ่ำแหละอืม นี่ครับผมไปกินที่ร้านเขาก็จะมีแปรงให้นะครับผมรู้สั่งมากินที่บ้านเขาก็มีแปรงเช่นกันนะครับผมแล้วแต่เพื่อนคนไหนสะดวกแบบไหนเนาะบอนชอนเขาจัดให้อยู่แล้วนะครับ อร่อย <laughs> ชอบคือซอสเขานะเพื่อนนะจะเป็นรสชาติแบบเหมือนเพื่อนกินโคชูจังที่เผ็ดเข้าไปแต่พอไปสักพักจะมีแบบกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะเพื่อนจ๋าที่แบบหอมๆเลยนะจะไม่ใช่แบบน้ำผึ้งที่แบบเลี่ยนๆหรือว่าแบบหวานเกินไปอะครับผมคือเขาผสมมาจนแบบมันกลมอ่ะกึ่งเผ็ดกึ่งหวานแล้วมันหอมอ่ะเพื่อน อืม ปังเวอร์ อร่อยจริง อืม บอกว่า นี่เพื่อนจ๋าอันนี้เป็นหนังไก่ทอดนะครับผมหนังไก่ทอดฮันนี่โคชูจัง อร่อยจังจกข้าวเหนียวไว้ด้วย <laughs> เป็นเมนูที่แบบ น้องๆเด็กๆก็ทานได้นะครับผมจะมีความเผ็ดแต่ว่าแบบไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับผมแล้วก็หวานฉ่ำเลยนะครับผมแบบตาชทุกคำฉ่ำมงลงนะครับผมแฮชแท็ก เดี๋ยวมาลองข้อไก่บ้างนะครับผมข้อไก่จุ่มไป ในฮันนี่โคชูจังหรืออาจจะเอาแป้งมาทาก็ได้ครับแต่จุ่มด้วยความฉ่ำนะ นมว่าเขาเป็นรสชาติที่แบบเหมือนเขาลองแล้วลองอีกอะครับผมคือเป็นซอสที่เอาไปกินกับไก่ส่วนไหนก็อร่อยหมดเลยครับ นี่เพื่อนจ๋าเรามีข้าวสวยด้วยนะ หอมหอมหอมแล้วก็เอาซอสฮันนี่โคชูจังนะครับผม ทาปื๊ดทาปื๊ดทาปื๊ดเข้าไป เราไปกินที่บอนชอนกันเถอะ อร่อย อืม มันเป็นครั้งแรกที่กิน รสฮันนี่โคชูจังด้วยอ่ะ อืม อร่อยนี่ซุปกิมจินิดนึงโปะไปเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อืม ลองดูเพื่อนเอาข้าวโปะไปน้ำ กิมจิ จนได้แบบนี้ครับทำทำ อร่อยมากมีความลงตัวสุดๆเลยนะ อันนี้นะ นี่นะครับไก่บอนชอนรสใหม่นะครับผมฮันนี่โคชูจังคำสุดท้ายแล้วนะครับ ซอสอร่อย สุดยอดวันนี้คือแบบฟินโคตรๆ ขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับวันนี้นะครับผมบอนชอนไก่รสใหม่นะครับผมฮันนี่โคชูจังเพื่อนๆสามารถไปลองกันได้เลยนะครับผมที่บอนชอนทั่วประเทศเลยนะครับผมไปกินที่ร้านหรือว่าจะสั่งมากินที่บ้าน Delivery แบบโดมก็ได้ครับสามารถสั่งรสฮันนี่โคชูจังกับไก่ได้หลากหลายชนิดเลยนะครับผมอกไก่ปีกสะโพกปลาหรือว่าข้อไก่ทอดหนังไก่ทอดนะครับผมเขามีหลากหลายขนาดหลากหลายราคานะครับผมไปลองกันได้เลยนะครับเข้าปากปุ๊บเพื่อนๆจะได้ความฉ่ำแบบ happy อ่ะเพื่อนๆไปลองกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้โดมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ